ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะฮะ ก็นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะเวลาดีๆนะฮะตอนเย็น ในวันที่ฝนตกนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาเขียน นะครับชิ้นงานชิ้นนี้กันนะครับวันนี้ก็เดิมครับไลฟ์สด นะครับก็นะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะฮะก็ผมได้เขียนไว้แล้วแหละนะนะครับเราก็มาดูในใบงานนะครับแบบงานจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือนะครับทีนี้ นะครับเราก็จะมาเขียนกันนะครับเริ่มต้น โดยใช้ตัวไหนบ้างโปรแกรมคำสั่งอะไรบ้างนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็เปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ new ครับเริ่มที่ new เลือกที่ part เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ อ่านะครับก็เข้ามาในตัวโปรแกรมของ Solid Work นะครับทีนี้ เราก็มาดูนะครับ ตัวใบงานของเรานะครับตัวใบงานของเราเนี่ยเราจะสร้างนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับในจุดที่จะวางนะครับวงกลมหรือว่าจะเป็นสล็อตต่างๆนะครับให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาสร้างเส้นส่วนโค้งนะครับในการเชื่อมโยงของแต่ละตัวนะครับให้มันเข้ากันให้ได้ตามแบบนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็เลือกไปที่ Front Plane นะครับเลือกใช้ Front Plane นะนะฮะแล้วก็ไปที่ Sketch นะครับ คลิกไปที่ Create Sketch นะครับ เมื่อได้ Create Sketch ขึ้นมานะครับเราก็สร้างนะครับอ่าเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้เรามีอยู่แล้วแหละนะฮะเราสร้างเส้นตรงนะครับเป็นเส้น center นะครับผ่า นะครับ จุดศูนย์กลางนะครับในแนวนอนนะครับก็เลือกไปที่ใช้คำสั่งที่ Center Line นะครับเลือกใช้ Center Line คลิก Center Line นะครับ ก็ใช้เส้นปะช่วยนะครับคลิก วางหนึ่งครั้งนะครับลากผ่าน จุดตัดจุดศูนย์กลางนะครับของตัวเพนนะครับแล้วก็คลิกวางหนึ่งครั้ง นะครับพอได้แล้วนะครับเราได้เส้น center มาแล้วเราก็คลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ select ให้จบคำสั่งนะครับหรือใครที่อาจจะใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับคีย์บอร์ดนะครับแป้นคีย์บอร์ดปุ่ม อี เอส ซี นะครับที่คีย์บอร์ดก็กดไปหนึ่งครั้งก็จะยกเลิกคำสั่งไปนะครับเราก็เลือกให้ขนาดครับนะฮะเราเลือกที่จุดปลายนี้อ่าจุดปลายนี้ นะฮะจุดปลายของเส้น center line นะครับกับจุดศูนย์กลางนะครับก็เลือกไปที่คำสั่ง Smart Dimension นะครับ คลิกเลือกหนึ่ง คลิกสองนะครับตรงนี้ใส่ขนาด หกสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวของเส้น Center Line ของเราทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับทีนี้เราได้จุดตัดแล้วใช่ไหมครับหนึ่ง นะครับสอง สาม ได้จุดตัดทั้งสามจุดเลยนะครับทีเดียวนะครับทีนี้เราก็มาสร้างจุดตัดวงกลมที่อยู่ด้านบนตรงนี้กันนะครับก็ใช้คำสั่ง center line เหมือนเดิมนะครับ ใช้ center line นะครับ คลิกจากจุดนี้เลยก็ได้คลิกจากเส้น center line เลยครับลากขึ้นไปเลยนะครับลากขึ้นไป แล้วก็คลิกวางนะครับคลิกขวา select นะครับก็จะได้เส้น center line เนี่ยนะ ตั้งขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ smart dimension ครับ คลิกไปที่ center line นะครับคลิกกับจุดศูนย์กลางนะครับของแกนนะครับแล้วก็คลิกเลือกนะครับตรงนี้ก็คือ สิบเก้ามิลลิเมตร นะครับแล้วความสูงนะฮะเห็นไหมฮะความสูง สี่สิบแปดมิลนะครับเราก็คลิกเลือกเลย เส้นตรงนี้นะครับ สี่สิบแปดมิลลิเมตร อ่าเห็นไหมครับเราก็จะได้จุดตัดวงกลมนะครับแล้วก็สล็อตทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในใบงานของเรานะครับอ๋ออีกนิดนึงนะครับเส้นนี้เส้นนี้นะครับเส้นเฉียงเส้นนี้ นะครับอ่าเราก็สร้างนะครับ คลิกไปที่ center line นะครับ เหมือนเดิมครับออกจากจุดศูนย์กลางของแกนนะครับ คลิกดึงไปเลยนะครับคลิกดึงไปเลย นะครับแล้วก็ระยะก็เอาเท่าไหร่เอาประมาณนี้แหละประมาณนี้ นะครับก็คลิกขวา select นะครับ Smart Dimension นะครับให้มันทำมุมกับเส้น center ในแนวนอนนะครับสี่สิบองศานะครับ สี่สิบองศานะครับอ่านะครับเห็นไหมเราก็จะได้เส้น center ตรงนี้ขึ้นมานะครับทีนี้เอาตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับเราจะสร้าง นะครับจุดที่จะวางสล็อตกัน นะครับจุดที่วางสล็อตคือเส้น center ของสล็อตตรงนี้กันนะครับก็เลือกใช้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับไปที่สาม point arc นะครับ แล้วก็เลือกที่ ตัว Center Point Arc นะครับเลือกอันแรกเลือกใช้อันแรกนะครับก็จะคลิกสามจุดนะครับสามที่แล้วก็จะได้ส่วนโค้งขึ้นมานะครับก็เลือก คลิกเข้าไปเลือกนะครับแล้วก็คลิกไปที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งที่จุดศูนย์กลางนะครับ คลิกครั้งที่สองนะครับที่จุด ปลายของเส้นผ่าศูนย์กลางในแนวนอนนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป ตัดไปเลยก็ได้นะครับตัดไปเลยก็ได้ ผ่านขึ้นไปเลยแล้วค่อยชิมออกนะครับแล้วก็คลิกวาง นะครับแล้วก็ เห็นไหมครับเราก็จะได้เส้นนะครับตัวนี้นะครับเส้นส่วนโค้งนะครับแล้วก็ อี เอส ซี ออกก็ได้ฮะ อี เอส ซี ครั้งหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเส้นนี้เราต้องการให้เป็นเส้น center นะครับแต่ทีนี้นะครับผมต้องการจุดตัดตรงนี้นะครับเราก็ลบสองตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับเส้นตัดเส้น เส้น center ตรงนี้แล้วก็เส้นของส่วนโค้งตรงนี้นะครับก็ใช้คำสั่ง trim นะครับคลิกไปที่ trim ลากผ่านเลยครับ อ่านะครับ ทีนี้พอ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็ อี เอส ซี ออกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเส้นส่วนโค้งตรงนี้ให้เป็น เส้น center line นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้ง ไปที่เส้นเลยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งไปที่เส้น เสร็จแล้วเราก็มีไอคอนขึ้นมานะครับ มันจะเป็นลักษณะว่าเปลี่ยนให้เป็นเส้น center line นะครับ มันก็จะมีเห็นไหมฮะ มีคำบอกว่า construction geometry อยู่เราก็คลิก อ่าเราก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับเส้น center นะครับ ตามที่ในแบบของเรานะครับ ที่เหลือเราก็สร้าง นะครับ เอาวงกลมก่อนก็ได้นะฮะวงกลมก่อนก็ได้ จากจุดศูนย์กลางนะครับ สร้างไว้สองวง จุดด้านบนครับสองวงเช่นเดียวกันหนึ่ง สองนะครับ เสร็จแล้วสล็อตฝั่งนี้นะครับ ก็เลือกไปที่สล็อตนะฮะ สล็อตแล้วก็เลือกใช้สล็อตแบบตรงนะครับ นะครับ แล้วก็คลิกวางไปที่จุดที่หนึ่ง คลิกจุดที่สองนะครับ ดึงออกมา คลิกจุดที่หนึ่ง จุดที่สองให้มัน ใช้จุดร่วมศูนย์เดียวกันนะครับ ทีนี้ เราก็มาทำสล็อตฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็ จากนั้นเราก็เลือกใช้สล็อตตัวนี้ที่เป็นแบบสาม point arc นะครับ เราก็คลิกเลือก สาม point arc นะครับ ก็คลิกไปที่ปลายนะครับของเส้น center line ในแนวนอนนะครับ คลิกหนึ่ง คลิกปลายของเส้นที่เราทำมุมไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขยับเมาส์มาคลิกที่เส้น center line ของสล็อต นะครับ พอคลิกเราก็ขยับให้สล็อตมัน มีสเก็ตออกมานะครับ เป็นรูปมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับทำอีกรูปหนึ่งนะฮะทำอีกรูปหนึ่งให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ให้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเดิมอ่านะครับ เราก็จะได้ออกมาดังรูปนะครับ อ่านะครับ เมื่อเราได้ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ มาให้ขนาดนะครับ ให้ขนาด วงกลมกันนะครับ แล้วก็สล็อตต่างๆกันนะครับ เราก็เลือกไปที่ Smart Dimension นะครับ วงกลมวงนี้นะครับ Diameter ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ อ่านะครับ วงนี้วงนอก Diameter เท่าไหร่เนี่ย Diameter สี่สิบสี่มิลลิเมตร นะครับ ด้านบนนะฮะ ด้านบน นะครับ ตรงนี้ diameter สิบเก้า มิล นะครับ วงนอก diameter สี่สิบ อ่านะครับวงกลมเราก็ได้ออกมาแล้วทีนี้เรามาทำสล็อตบ้างนะฮะทำสล็อตฝั่งนี้บ้างนะครับ สล็อตตรงนี้ นะครับ ก็คือยี่สิบสองมิล นะครับวงนอกของสล็อตนะครับก็คือ อาร์ ยี่สิบสองนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ ความยาวของสล็อตนะครับคลิกที่แกนนี้เลยก็ได้นะครับยี่สิบห้านะครับ นะครับแต่ทีนี้เราก็มาทำสล็อตฝั่งนี้บ้างนะครับเอาใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คลิกไปเลยนะฮะ อันนี้ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับส่วน ด้านในด้านในเป็น ยี่สิบสองนะครับคลิกสองจุดนะครับสองเส้นนะครับตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งคลิกสอง นะครับตามใบงานเลยนะครับนี้ยี่สิบสอง ก็จะออกมานะครับทีนี้เมื่อเราได้ นะครับตัววงกลมและสล็อตตามขนาดนะครับในใบงานของเรานะครับแต่เราเหลือส่วนโค้งนี้ที่เป็น อาร์ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมาเลยครับสร้างวงกลมเลยนะครับวงกลม circle นะครับ จากจุดศูนย์กลางนะครับกลางมาเลยนะครับกลางมานะครับแล้วคลิกวางนะครับเสร็จแล้วก็ให้ขนาดครับให้ขนาด ให้ขนาดวงกลมวงนี้นะครับ diameter เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับเสร็จแล้วนะครับเราต้องการแค่เนี่ยฮะแค่นี้เห็นไหมครับแค่นี้แค่ส่วนโค้งเนี่ยนะครับที่เหลือนะฮะเราทำการตัดทิ้งไปนะครับโดยใช้คำสั่ง trim นะครับ ก็คลิกไปที่ trim นะครับ ตัดส่วนนี้ทิ้งไป อ๋อเส้นเส้น center นะครับไม่ได้ โผล่ขึ้นมาจากนี้นะฮะมันตัดไม่ได้นะครับงั้นเราก็ undo มาก่อนนะครับ undo มาก่อนไปที่ edit แล้วก็ undo กลับมานะครับ เราสร้าง เส้นนะครับเชื่อมนะครับจากตรงนี้มาแตะที่ส่วนโค้งนี้ก่อนดีกว่าทางนั้นนะครับก็คลิกไปที่คำสั่งลายนะครับ จากจุดนี้นะครับ แตะมาที่วงกลมเห็นไหมครับแล้วก็คลิกวาง นะครับพอคลิกวางเสร็จแล้วนะครับพอคลิกวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะ trim ตรงนี้ได้นะครับก็เลือกไปที่ trim ตัดตรงนี้ทิ้งไปตัดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ตัดตรงนี้ทิ้งไปตรงนี้ทิ้ง นี่ก็ทิ้งนะครับ ยังมีเหลืออยู่นะนะครับตรงนี้ถ้าไม่ตัดทิ้ง เราจะทำงานต่อไปไม่ได้นะครับ นะครับเราก็จะได้นะครับเส้นตรงแล้วก็ส่วนโค้งตรงนี้นะครับทีนี้นะครับพอได้อย่างนี้ละเราก็ทำส่วนโค้งตรงนี้เชื่อมก็หากันนะครับก็ใช้ตัว สาม point arc นะครับคลิกไปที่สาม point arc ตอนนี้ก็เลือกอยู่นะครับสาม point arc ก็คลิก หนึ่ง คลิกสองนะครับขยายหน่อยก็ได้นะครับคลิกหนึ่งคลิกสองแล้วคลิกวาง นะครับก็จะได้ส่วนโค้งมานะครับส่วนโค้งมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ trim ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ก็คลิกไปที่ trim ตัดตรงนี้ทิ้งไป นะครับเห็นไหมฮะเราก็จะได้จุดเชื่อมจากนี้มานี่มานี่มานี่นะฮะทีนี้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ ดูจาก งานของเราเนี่ยครับมันเป็นแปลกๆนะครับเพราะมันไม่ได้ สัมผัส tangent กันนะครับมันเชื่อมโยงกันอยู่เฉยๆนะครับเราจะทำให้มัน tangent กันนะครับ จะทำ tangent แล้วก็กดคำสั่งที่มีอยู่ออกให้หมดนะครับแล้วเราก็คลิกเลือกไปที่ส่วนโค้งนะครับ กด Shift นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็กดที่เส้นตรงนะครับ ที่เราจะเลือกให้มัน tangent กันนั่นเองนะครับเราก็เลือกไปที่ tangent นะครับมันก็จะขยับให้เรานะครับขยับให้จุด tangent ที่มัน ถูกต้องนะครับแล้วก็ใบงานเราก็จะไม่แปลกๆแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือ วงกลมส่วนโค้งนี้กับวงกลมนะครับเราก็ทำ tangent เลยนะครับคลิกไปที่วงกลมนะครับคลิกกด Shift คลิกไปที่เส้นส่วนโค้งนะครับแล้วก็ tangent นะครับอ่าตรงนี้ tangent กันแล้วนะครับเหลือตรงนี้ยังไม่ tangent กันนะครับก็ทำต่อครับคลิก กด Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับคลิกครั้งหนึ่งนะครับก็เลือก tangent นะครับนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ tangent ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วให้ขนาดตรงนี้ครับเห็นไหม อาร์ สิบหก เรายังไม่ได้ให้นะครับเราคลิกเลือก Smart Dimension นะครับคลิกเลือก ตรงนี้เป็น อาร์ สิบหก นะครับรัศมี สิบหกมิลลิเมตร ก็พิมพ์เข้าไปนะครับแก้ไขนะฮะข้างล่างของเราก็จะได้นะครับตามใบงานของเรา เสร็จสับเลยนะครับทีนี้ก็เหลือด้านบนนะครับก็ ใช้ตัวสาม point arc เหมือนเดิมครับคลิกเลือกไปที่สาม point arc คลิกเลือกสาม point arc ก็ตรวจเช็คว่ามันเป็นสาม point arc ไหมนะครับแล้วก็ถ้าถูกนะครับเราก็คลิกเลยฮะ คลิกไปที่วงกลม นะครับคลิกมายัง นะครับสล็อตนะครับแล้วก็ขยับเมาส์ให้มันมีเส้น ส่วนโค้งที่ในที่ไปตามทิศทางในใบงานของเรานะครับเราคลิกวาง นะครับก็จะได้ส่วนโค้งมานะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ฝั่งนี้บ้างนะครับคลิกตรงนี้นะครับ เราจะไม่ได้อยู่ที่จุดตัดของวงกลมนะครับมันจะอยู่ที่จุด tangent ของแต่ละ ละ ตัวแหละตัวแต่ละชิ้นนะครับแต่ละชิ้นส่วนนะครับเป็นจุด tangent นะครับ คลิกวางนะครับ ทีนี้พอได้แล้วนะครับเราก็ได้นะครับเส้นออกมาทีนี้มันก็ยังไม่ tangent กันนะครับเราก็ทำให้มัน tangent กันนะครับทำทุกจุดเลยนะครับส่วนโค้งไปสล็อตนะครับกับ ส่วนโค้งนะครับกด Shift เหมือนเดิมนะครับเลือก tangent นะครับฝั่งนี้ก็วงกลมนะครับ กด Shift เลือกส่วนโค้งนะครับแล้วก็ tangent นะครับเครื่องหมายถูกนะครับเพื่อยืนยันนะครับถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับมัน จะงงนะครับ ตัวโปรแกรมมันจะงงว่าเอ๊ะฝั่งนี้กับฝั่งนี้อันไหนกันแน่วะนะนะครับนี้เราก็มาทำฝั่งนี้บ้างนะครับคลิกกด shift นะครับเลือก tangent นะครับ ตรงนี้ กดนะครับ shift กับเส้นนะครับ เลือก tangent นะ อ่านะครับมันก็จะ tangent กันทั้งหมดนะครับ สัมผัสกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็ให้ขนาดครับ ก็ Smart Dimension นะครับ ส่วนโค้งนี้ก็เป็น ใบงานเรา สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อาร์ สิบหก ก็แก้นะครับ แก้เป็น สิบหก นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ ใบงานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากการสเก็ตนะครับ ถ้าเราสามารถสเก็ตงานได้ออกมา ดีนะครับ ตอนเราไปทำการ extrude ไปทำการขึ้นรูปมันจะง่ายนะครับ ทีนี้เราก็ลองไปขึ้นรูปกันดูนะครับ เมื่อได้สเก็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กดไปที่ exit sketch นะครับ exit sketch นะครับ ก็ปิดชิ้นงานนะครับ ให้เป็นโชว์ใน preview ของ สาม มิติหน่อย เราจะได้เลือกพื้นผิวง่ายๆนะครับ เหมือนทุกคลิปนะนะครับ ก็ไปที่ Feature นะครับ Feature เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปที่ Extrude ครับ ทีนี้ Extrude นะครับ ก็ตาม ตัวใบงานของเรานะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้ทำให้ดูนะครับ ชุดนี้ชุดนี้จะ Extrude เท่ากันนะครับ ก็เลือกไปที่เปลี่ยนนะครับ ต้องการ Extrude ออกทั้งสองฝั่งเท่าๆกัน ก็เปลี่ยนเป็น Mid Plane นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ห้าสิบ มิลเสร็จแล้วนะครับ เรากด Enter เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ มันจะเลือกให้เราที่ Select Contour ของเรานะครับ เราก็ไปเลือกพื้นผิวที่เราต้องการนะครับ คลิกหนึ่ง พื้นผิวที่เราต้องการนะครับ ไม่ใช่คลิกเส้นนะฮะ พื้นผิวเลยนะครับ คลิกสองนะครับ ก็จะได้นะครับ การ extrude ของ ตัวแรกนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สเก็ตเราหายไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่สามเหลี่ยมดำๆตรงนี้นะครับ ที่ extrude หนึ่ง คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป ก็เกิดสเก็ตขึ้นมานะครับ ก็คลิกเลือกสเก็ตนะครับ แล้วเราก็ไป extrude อีกครั้งหนึ่งนะครับ extrude ครั้งหนึ่ง อ่า ทีนี้ extrude ก็เปลี่ยนนะครับ ผมต้องการ extrude ตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น สี่สิบ มิลนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น mid plane นะครับ แก้จาก ห้าสิบ เป็น สี่สิบ แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่พื้นผิวครับ อ่า นะครับ ก็เครื่องหมายถูกนะครับ อ่านะครับสเก็ตหายไปนะเราก็เลือกที่สเก็ตหนึ่งใช้ตัวสเก็ตหนึ่งนี่แหละนะครับแล้วก็ไปที่ extrude อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะเอาตรงนี้นะครับสามสิบมิลนะครับก็แก้นะครับเปลี่ยนจาก build เป็น mid plane นะครับก็เป็น สามสิบ กด enter นะครับสเต็ปเดิมครับเลือกที่พื้นผิวนะครับก็คลิกเลือกนะครับเครื่องหมายถูกครับ อ่าก็จะได้ออกมานะครับทีนี้เราก็ตรงแขนตรงกลางนะครับที่เป็นจุดเชื่อมแต่ละอันนะครับก็คลิกไปที่ sketch นะครับ นะครับแล้วก็ไปที่ ตัว extrude นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็น build เปลี่ยน build เป็น mid plane นะครับตรงนี้เอาแค่สิบมิลพอ นะครับสิบมิลก็คลิกเลือกที่พื้นผิวเลยครับ คลิกเลือกพื้นผิวนะครับก็เครื่องหมายถูกนะครับ อ่าเห็นไหมครับชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับ ไม่ยากเลยนะครับอ่าทีนี้ลองมาทำ fillet กันนะครับ fillet กันนะครับ ก็เลือกไปที่ fillet นะครับ fillet นะครับ fillet ที่หนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิล พิมพ์ไปที่หนึ่งนะครับที่ fillet parameter แก้เป็นหนึ่งแล้วกด enter นะครับ เอาเป็นสิบหกนะครับ หนึ่งแล้วกด enter นะครับ พอหนึ่งปุ๊บนะครับ enter ผมก็เลือกนะครับผมจะไม่เลือกที่พื้นผิวนะครับบางบางถ้าเลือกพื้นผิวเนี้ยบางตัวมันไม่สามารถที่จะ fillet ให้เราได้เราก็เลือกที่เส้นที่เราต้องการจะ fillet นะครับ เส้นนะครับคลิกเลือกเส้นนะครับตัวโปรแกรมมันก็จะเชื่อมโยงเส้นที่มัน ต่อให้เราไหมฮะจะเชื่อมโยงเราคลิกไปที่เส้นนะครับบิดบิดให้เห็นเส้นนะครับคลิก นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่ง บิดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับสังเกตดีๆนะฮะขยายเข้าไปให้เห็น นะครับขยายเข้าไปให้เห็นถ้าคลิกผิดนะครับก็สามารถที่จะ อี เอส ซี แล้วก็ ทำการสั่ง fillet ใหม่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ฝั่งนี้เหลือเส้นหนึ่งนะครับเหลือเส้นหนึ่ง นะครับก็จะได้ออกมานะครับแล้วก็เครื่องหมายถูกครับ อ่านะฮะชิ้นงานของเราก็จะได้ออกมานะครับทีนี้อยากเปลี่ยนสีนะครับก็ double click ที่พื้นนะครับที่ หน้าจอสีขาวเนี่ยฮะที่เมาส์ผมอยู่ตรงไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมก็เลือกไปที่ตัวนะครับใส่ค่าสีนะครับคลิกเลือก นะครับพอคลิกเลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกสีตามใจเราเลยนะครับตามที่เราต้องการ นะครับตามที่เราต้องการนะครับนี้นะฮะเป็นสีเหลืองนะครับหรือใครจะเลือกเป็นแบบ วัสดุนะครับเป็นพลาสติกเป็น เหล็กเป็นอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมีให้เรานะครับ เราคลิกเลือกพลาสติกก็ได้นะครับพอคลิกเข้าไปในพลาสติกมันก็จะมีให้เราเห็นว่าเป็นพลาสติกแบบไหนนะครับแบบไหนเราคลิกเลือกก็ได้นะครับมันก็จะเปลี่ยน สีให้เราตามที่ เราเลือกวัตถุนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับพอได้แล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับ นะครับชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีทั้ง ในช่อง YouTube ของผมนะครับมีทั้งไลฟ์สดนะครับผมก็ทำไปเรื่อยนะครับเวลาที่ว่างๆนะครับก็ฝากให้นำไปศึกษานะครับเผื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ